ครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Once Human Mobile นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับที่เล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือ พี ซี จะเปิดให้บริการไปก่อนหน้านี้แบบเวอร์ชันเต็มแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของมือถือยังเป็นแค่ตัว test เท่านั้นเองนะผู้ชมครับก็ยังไม่โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกม mobile นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน test เท่านั้นเองเนาะ พี ซี เปิดให้บริการไปแล้วนะครับใครที่มี พี ซี ก็แนะนำนะครับให้เล่นบน พี ซี ไปเลยนะครับผมนะ เพราะว่าตัวนี้มันยัง test อยู่นะครับไม่รู้จะเปิดให้บริการตัวเต็มตอนไหนนะเหมือนพัฒนาตัวกราฟิกดูดีขึ้นนะครับ อ่านในส่วนของตัวโน้ตตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมีตัวอ่าถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีโค้ดอยู่มั้ง อ่าโค้ดนี่ครับศูนย์เจ็ดสองแปดน่าจะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับผม หรือว่า ศูนย์หกสี่หนึ่งวะศูนย์เจ็ดสองศูนย์อะไรวะ จำไม่ได้ศูนย์เจ็ดสองแปดนะเดี๋ยวลองไปดูกัน อ่ะ ปลดล็อกประตูนะครับ ศูนย์ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โอเคเปิดกระเป๋าครับ มีอะไรให้หรือเปล่าไม่มีอีกแล้วนะผู้ชม ฟึบ เปิดเข้าไปครับผม เดี๋ยวทีนี้เราจะไปเอาของนะ นี่มี cutscene นะครับข้ามเลยข้ามได้นะชอบมากเลย เกมที่มันสามารถข้าม cutscene ได้นะ คือมันดีนะ คือถ้าข้ามไม่ได้ไม่ดีผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ
And you're a
เนี่ยเนี่ยนะถ้าติด cutscene แบบเนี้ย
I don't know
เดี๋ยวผมตัดข้ามฉากไปเลยแล้วกัน มาแล้วท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับหลังจากที่คุยกับ อีกาหรือนกเมื่อกี้นะ
You might even be able to use
ทีนี้ก็จะหลุดมาอีกมิติหนึ่งนะครับ
zero one one.
โอเค
Butterfly.
ตอนนี้ก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บกล่องทางนี้ก่อนดีกว่า มีของนะครับ
Found it.
ชึบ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 โอเค
We can secure other deviations.
วิ่งเข้าประตูตรงนี้ครับเล่นหลายรอบแล้ว นี่ครับ นี่นี่ว่าไงว่าไง แต่ตัวกราฟิกก็เออผมไม่รู้ว่าทำไมมัน เล่นอันนี้แล้วมันดูมืดมนจัง ปิดแฟลชได้นะครับ มา สู้กันหน่อย ถามว่าลื่นไหมผมว่ามันก็ลื่นนะผมเคยเล่น test หลายรอบแล้วมือถือครับ แต่กราฟิกอาจจะไปได้สุดกว่านี้นะในมือถือมันก็สวยนะครับในการ capture มันจะ drop อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เวลาเราอัดผ่านการ์ด capture ไปแล้วนะ ดูไป จุ๊บเรียบร้อยครับ คุยกับเขาหน่อย อ่ะคุยนิดนึง ฟึบเรียบร้อยครับพาวาร์ปไปไหนอีกไม่รู้นะครับแล้วก็ตัดฉากนะตรงนี้สามารถทำการ skip ได้เลยนะครับตรงไหนที่มีปุ่ม skip ด้านขวาบนไม่อยากดูไม่อยากอ่าน cutscene กดข้ามไปเลยท่านผู้ชมครับหรือใครชอบดูชอบอ่านก็จัดไปนะ ทีนี้นะครับเขาส่งลงมาอีกที่หนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวลองวิ่งดูบรรยากาศวันนี้ อ่าทำไมมาแล้วมันมืดมนจังวะแสงอยู่ไหนจ้าแสงจ้า เอ้ย เฮ้ยก็ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ แต่มันจะมีแบบมันรู้สึกหน่วงๆนิดนึง นะ เออแต่ความรู้สึกผมนะมันรู้สึกหน่วงๆนิดนึง แต่ภาพบรรยากาศกราฟิกก็ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูตัว setting กราฟิกนะครับแล้วก็ไปที่กราฟิกนะผมว่าผมก็เปิดหมดแล้วนะ เอาตัวนี้ถ้ามันมืดไปนะครับเราเปิดแสงเพิ่มเติมได้อีกนะ นี่สว่างเพียงพอไหมแสงแบบมาเต็มครับ อ่ะเดี๋ยวไปทำภารกิจกันต่อเลยนะครับภารกิจก็เดี๋ยวต่อสู้กับในส่วนของตัวไททันหัวลำโพงนะ ตามนั้นเลย ปึ๊บปึ๊บโดดขึ้นมาเข้าไปในบ้านนะครับ เข้าไปหา เอ็น พี ซี นะพูดคุยกับ เอ็น พี ซี คนเดิม อีกแล้วนะครับยิ่งมีโหลดแพทเพิ่มเติมด้วยนะนะครับจะมีภารกิจนะครับให้ทำการเก็บพวกไม้นะครับ อ่ะทำการครับ เก็บเฉยๆได้ไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยว เรามาตรงนี้ก่อนนี่ครับ ลืมลืมลืม อ่าแล้วจะตัดให้เหรอลูกพี่ อ๋อนี่ไงกดปุ๊บตัดปั๊บออโต้นะครับชิวๆไปนะครับ สบายๆนะปุ่มเดียวจบนะก็ถือว่าพัฒนาได้ดีอยู่นะ โอเค ไม้ล้มแล้วนะครับยิ่งตัดต้นไหนก็ได้นะถ้ามันมีปุ่มขึ้นให้กดตัด ชิวๆครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของตัว เก็บของอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เก็บอะไรบ้างเนี่ยครับก็มีให้ดูนะ จริงๆมันมีแจ้งเตือนอยู่หรือว่าอ่านตัว quest ด้านขวาบนก็ได้นะครับ อ่านไม่ออกก็ ก็ไม่ออกนะครับ โอเค เก็บได้ยัง เดี๋ยวมันจะมีสิ่งอื่นให้เราข้ามไอ้ craft ด้วยไม่ใช่ข้ามให้เรา craft ด้วยนะครับเกมนี้มันมีของให้เรา craft เยอะนะ ไปที่กระเป๋านะครับแล้วก็มันมีคำสั่ง craft อยู่ในนี้ป่ะผมจำไม่ได้แล้ว มือถือกับ พี ซี นะมันก็คล้ายๆกันอยู่นะครับ มันจะมีคำสั่งอ่า build อะครับเนี่ยครับมันจะมีพวกอาวุธต่างๆนะครับแยกเป็นสีแยกเป็นประเภทตามสไตล์ค่ายเกมนี้นะ ใน พี ซี คนเล่นกันชิวๆนะครับในมือถือเปิดให้บริการก็น่าจะชิวอยู่มั้ง เดี๋ยวเข้าไปคุยด้านบนกัน อ่ะทำการต่อสู้เลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์หลักที่ ได้เล่นกันแล้วก็ต่อสู้กันนั่นเองนะครับนะ สามารถอ่า skip ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องดู cutscene นะ มันมาแล้วนะครับ อาวุธพร้อมครับ นี่ครับ ธนูใช่ไหม อ่าฮะ เดี๋ยวดิเฮ้ย อันนี้อาวุธเราเหรอ modify นี่เหรอ เฮ้ย นายจ๋า นายจ๋า เฮ้ย กระเป๋านะครับ เรามีอาวุธใหม่อยู่นี่ เฮ้ย หรือว่าเราคราฟมาแค่ ลูกธนูเหรอ แล้วธนู <laughs> ใช่เหรอ แบบนี้จะไม่ไหวแล้วนะ โอ้ my god โดนละ เดี๋ยว เฮ้ย จริงๆดิ เอาเราปิดที่คราฟไปแล้วด้วยท่านผู้ชม ชิบหอยแล้ว นี่ครับ การต่อสู้นะ เราใช้ในส่วนของตัวนี้เลยท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ไอ้ แบบนี้ก็สู้ได้นะ เพราะว่ามันล็อกมาอยู่แล้วนี่ครับ ให้เราชนะนะ เขาล็อกมาอยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องชนะนะ อะไรก็น่าจะชนะหมดนะ อะไรก็ชนะหมดท่านผู้ชม <laughs> อย่างฮาเลย จริงๆมันต้องใช้ธนูหรือใช้อาวุธอื่นใช่ไหม แต่แต่แต่ ธนูผมหายไปไหนวะ หาในกระเป๋าไม่เจอ ผมก็เลยแบบเออปล่อยไปละกัน โดดมาครับ ฟืบแล้วก็เข้าไปด้านในครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัว gameplay เดี๋ยวพาไปวิ่งชมบรรยากาศ บริเวณด้านนอกแล้วกันนะครับผมตัว map ก็เดี๋ยวเล่นไปนะครับ จะเป็น map Open World ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัวละครเราก็เซ็กซี่ตามท้องเรื่องเลยนะ ผมว่า มันมีภาพมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ใช่ไหม ในความรู้สึกนะ เออหรือคิดเอง เหมือนจะลื่นนะครับ แต่ก็ไม่ลื่น งงไหม มัน มันจะมีจุดหนึ่งอะครับ บอกอธิบายไม่ถูกกัน นะว่ายน้ำได้ไหมเอ่ย เก็บกันเลย โอเค เก็บไป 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 อ่ะ เรียบร้อยครับ พอ วิ่งไปจ้า โอ้โห แม่งน้ำตื้น ก็คิดว่าตัวละครเราจะได้ว่ายน้ำเสียอีกนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ละกัน สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนใครไม่รีบผมแนะนำให้รอตัวเต็มดีกว่า